บางครั้งความสำเร็จครับอาจต้องอาศัยเวลาเป็นตัวช่วยครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ครับที่ติดตามผลงานของนัดหน้าช่องและสวัสดีพี่ๆในครอบครัวในหมู่บ้านของนัททุกคนทุกท่านเลยครับเจอเจอกับผมเดินนัดแบบนี้แน่นอนครับมีบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับรวมไปถึงทัศนฟุตบอลและแนวทางฟุตบอลที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้มาฝากพี่ๆทุกท่านสามคู่แบบนี้ทุกวันอย่างแน่นอนครับถึงโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้ครับจะค่อนข้างบางตาแต่นัดวิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้วครับกับสามตัวที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับแต่ก่อนที่เราครับจะไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับเกมฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้ครับก็ยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวในหมู่บ้านของนัดด้วยละกันครับเมื่อวานนี้กับตัว วี ไอ พี ก็แตกเข้มๆกันไปหนึ่งตัวและชุดอัลบั้มสามก็วินวินกันไปหนึ่งชุดใครที่อยู่ในหมู่บ้านในครอบครัวขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาครอบครัวร่วมรุ้นร่วมเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันครับกำลังมองหาแนวทางฟุตบอลดีๆก็ตามเข้ามาเจอเจอกันในหมู่บ้านตามเข้ามาสัมผัสบรรยากาศในหมู่บ้านได้เลยครับทางเข้าหมู่บ้านทางเข้าครอบครัวอยู่ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับกับสามคู่ที่น่าเลือกเชียร์จะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปชมกันได้เลยครับคู่ที่หนึ่งครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่ศึกฟุตบอลฝรั่งเศสลีกสองรอบตัดเชือกนัดที่หนึ่งได้เลยครับเป็นทางด้านเจ้าถิ่นจาก ดี สอง อย่างแซงเอเตียนครับวันนี้จะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนครับทีมจาก ดี หนึ่ง อย่างทางด้านของเม็ดครับก่อนลงเตะวันนี้ครับเขากลับมองว่าทีมจาก ดี สอง อย่างแซงเอเตียนเหนือกว่าตัวชาครับถ้าจบเสมอจำเป็นที่ต้องเปิดบ้านเอาชนะเท่านั้นในเมื่อกระแสเปิดมาแบบนี้ครับและนัดเจาะลึกเข้าไปดูภาพรวมให้แล้วครับวันนี้แนะนำครับให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างแซงเอเตียนได้เลยครับถึงผลงานช่วงหลังของแซงเอเตียนเองครับจะดูสะดุดและแผ่วให้เห็นบ้างแต่ผลงานช่วงหลังที่ผ่านมามีสถิติการเฝ้ารังเหย้าที่น่าสนใจเสียเหลือเกินครับกว่าสิบเกมนะครับที่ในบ้านของตัวเองครับแซงเอเตียนไม่แพ้กับใครเลยเก็บชัยชนะไปถึงเก้าครั้งจากสิบเกมหลังสุดที่ผ่านมาส่วนผลงานของเมสเองครับวันนี้ถือว่ามาจากลีกที่ดูเหนือกว่ามาตรฐานฟุตบอลอาจจะดูดีกว่าแต่ผลงานช่วงหลังย่ำแย่เสียจริงครับแพ้ติดต่อกันมาถึงสี่เกมและสถิติการออกไปเล่นเป็นเกมเยือนถือว่าเป็นปัญหาหลักๆในช่วงที่ผ่านมาของเม็ดเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นในเมื่อกระแสเปิดมาแบบนี้ครับแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างแซงเอเตียนครับวันนี้จะปิดประตูแพ้และหากมองหาผู้ชนะครับยังคงมองว่าในบ้านของแซงเอเตียนมีความน่าสนใจมากกว่าวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างแซงเอเตียนได้เลยครับคู่ที่สองครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่ศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์กันได้เลยครับเป็นทางด้านเจ้าถิ่นอย่างวารูครับวันนี้จะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของกาดาเบ้ครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะเขามองว่าวารูในบ้านดูเหนือกว่าแบบชัดเจนครับโจทย์เดียวของวารูในค่ำคืนนี้ต้องเปิดบ้านเอาชนะเท่านั้นถึงจะแฮปปี้ครับในเมื่อกระแสเปิดมาแบบนี้เจาะลึกเข้าไปดูกระแสภายในและภาพรวมให้แบบละเอียดแล้วครับแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่น อย่างวารูได้เลยครับก็ต้องบอกว่าผลงานของวารูเองในช่วงหลังที่ผ่านมาอยู่ในช่วงที่กำลังยอดเยี่ยมจริงๆครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยไปสี่เสมอหนึ่งและในช่วงหลังที่ผ่านมายังมีสถิติการเฝ้ารังเหย้าที่แข็งแกร่งเสียเหลือเกินครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างกาดาเบ้ก็อยู่ในช่วงที่กำลัง top form จริงๆครับห้าเกมหลังสุดสะดุดแพ้ไปเพียงหนึ่งเกมแต่ปัญหาหลักๆครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่กาดาเบ้ออกไปเล่นในบททีมเยือนเนี่ยยังมีผลงานที่ค่อนข้างแย่เพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับถึงฟอร์มช่วงหลังจะค่อนข้างสูสีแต่วันนี้กระแสภายในเองเอียงไปที่เจ้าถิ่นอย่างวารูแบบนี้แนะนำครับให้เลือกเชียร์วารูจะเปิดบ้านเบียดเอาชนะกาดาเบ้ได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูครับคู่ที่สามครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่ฟุตบอลรอบเช้ากันได้เลยครับคิกออฟตีห้าครับเป็นทางด้านเจ้าถิ่นอย่างพันไมรัสครับจะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของซานลอเรนโซในเกมแรกครับเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งวันนี้กลับมาเตะในบ้านของพันไมรัสกับโจทย์ที่เปิดมาให้พันไมรัสก่อนลงเตะเหนือกว่าแบบชัดเจนครับหนึ่งตรงเพื่อเสมอตัวต้องลุ้นตรงที่สองถึงจะ happy เมื่อเจาะลึกเข้าไปดูกระแสภายในและภาพรวมครับแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างพันไมรัสได้เลยครับก็ต้องบอกว่าผลงานของพันไมรัสเองช่วงหลังที่ผ่านมาถือว่าดูดีเลยและวันนี้ยังได้เปรียบที่เล่นในถิ่นของตัวเองสถิติการเฝ้ารังเหย้าในช่วงที่ผ่านมาถือว่าแข็งแกร่งและก็ดุดันจริงๆครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างซานลอเรนโซถึงผลงานช่วงหลังครับจะกระเตื้องขึ้นมาแต่วันนี้ครับรับบทออกมาเล่นเป็นทีมเยือนเจาะลึกเข้าไปดูให้แล้วปัญหาหลักๆของซานลอเรนโซครับโอ้โหเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่รับบทออกไปเล่นเป็นทีมเยือนถือว่าคาดหวังอะไรไม่ได้เลยครับและกระแสวันนี้ยังเอ็นเอียงไปที่เจ้าถิ่นอย่างพันไมรัสคุณภาพฟุตบอลเกรดฟุตบอลทุกอย่างดูเหนือกว่าจริงครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับหนึ่งตุงมาไวครับพันไมรัสไหลอย่างแน่นอนให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างพันไมรัสจะเอาชนะห่างด้วยสกอร์อย่างน้อยสองเมล็ดได้อย่างแน่นอนไม่เจ้าก็เจียครับสำหรับคู่นี้สำหรับวันนี้ครับนี่คือสามตัวที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับและเจอเจอกับผมเดอะนัทได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ